อันนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นกล่องจุ่มที่เพื่อนๆขอเรามาเยอะมากเลยนะบอลและกล่องนั้นก็อยู่นี่แหละครับ
ใช่
นี่
อืม
กล่องจุ่ม Baby Three V3 นั่นเองครับ ปึ๊บ มา
อุ้ยหนักอยู่หนักอยู่
นักนัก
อ่ะคู่
เฮ้ยสีเห็นมาแต่ไกลว่า
ว้าย
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ ikq
เลบอน
Family Fun อีกแล้ว เราจะมาเปิดกล่องจุ่มกันอีกแล้วครับ อันนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นกล่องจุ่มที่เพื่อนๆขอเรามาเยอะมากเลยนะบอลและกล่องนั้นก็อยู่นี่แหละครับ
ใช่
นี่
อืม
กล่องจุ่ม Baby Three V3 นั่นเองครับนี่
อ่าสี
นอกจากแบบเพื่อนๆจะขอมาเยอะแล้วอิคคิวเลบรอนก็ยังขอพ่อมาบ่อยมากเลยนะครับ
<laughs> มีทั้งหมด6ตัวครับ มาครับเดี๋ยวเรามาแกะกันปึ๊บ
แกะกล่องเลย
อันนี้ถือว่าเป็น Baby Three กล่องแรกของเราเนาะ
ลาบูบู
ใช่ครับ นี่แล้วก็ข้างๆตรงนี้ก็จะมีตัวให้เราทั้งหมด6ตัวครับเลบอนอยากได้ตัวไหนมากสุด
อยากได้ตัวหน้ากล่อง
ตัวหน้ากล่องสีชมพูใช่ไหมกระต่าย
พ่อจะได้ตัวสีเขียว
ส่วนอิคคิวอยากได้ตัวนี้ครับ ตัวเสือ
โอเค โอเคครับ
เอ้ยเร็วมากมันอยากได้ตัวนี้มากกว่า
อ๋อโอเคแพนด้าเหรอ
แพนด้า
โอเคครับ นี
โอ้
่
กล่อง
หู
สีสวยมากเลยอ่ะ
กล่องยังใหญ่ครับ
อืมโอ้โหกล่องฉีกเลยอะ
แล้ว กล่องใหญ่แล้วกล่องบุบด้วยครับ ผมว่าผมเอาตัวนี้ดีกว่า ดูเขาออกแบบมาสวยมากเลยนะ มีหน้าตัวแบบว่าน้อง Baby Three ใหญ่ๆตรงนี้ แล้วก็มีแบบสีสายรุ้งสวยงาม นี่ข้างๆกล่อง อันนี้มันมีให้เราเห็นทั้งหมด8ตัวครับป๊าป๊า
อ๋อมี8ตัวแต่ในกล่องมี6
ใช่
โอกาสได้ Baby Three Secret ก็ยากเหมือนกันนะเนี่ย
ก็คือมี secret 1ตัวแล้วก็มีในกล่องตัวปกติแบบว่า8ตัว แต่ว่ากล่องยกบล็อกอันนี้มีแค่6ตัวครับ
โอ้โห
เดี๋ยวเรามาเปิดกันครับ ชึบเฮ้ยเดี๋ยวเห็นการ์ด
อุ้ย
หูย ตัวยังใหญ่อะ
ว้าว
นี่คุณจะทำ ASMR หรือไงฮะ
ไม่ใช่ คือกำลังคำดูอยู่ไง แต่ว่าก็ไม่รู้อยู่ดีว่าตัวอะไร เดี๋ยวมาเปิดดูครับ มา1 2 3
โอ้ย โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้
ได้ตัวที่อยากได้หรือเปล่า
ย
สีส้มครับ
อุ้ยมีหางด้วยอ่ะ
เนี่ย กลิ่นก็หอมนะ แล้วดูตาดูตา
หอมทุกตัว
ตากิ้งเลย
อ๋อตากลิ้งได้
นี่สองข้าง แล้วหมุนได้แบบ360องศาเลยครับ นี่ครับ นี่ ตัวที่คิวได้ก็คือตัวนี้ครับ ตัวบนสุดเลย
ตัวแรกเลยนะ
ใช่
โอเคครับ
คือที่อยากได้คืออันนี้
การ์ดเป็นตัว
คือตัวนี้ แต่ว่าได้สีส้ม แต่เป็นส้มอีกแบบหนึ่งครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวของเลบอนกันว่าเขาจะได้ตัวไหน ปึ๊บ มา
อุ้ยหนักอยู่หนักอยู่
น หนัก
อ่ะคู่
เฮ้ยสีเห็นมาแต่ไกลว่า
จะหยิบแล้วนะ
ชมพูหรือเปล่า
โอ้ยตัวน่ะ
เฮ้ยตัวหน้ากล่อง
หรือเปล่า
เนี่ยตัวหน้ากล่องครับนี่
อ๋อ
ไหนให้กล้องดูเฮ้ยตัวนี้น่ารักอ่ะ
นี่ครับ
นี่ครับ
อ๋อเป็นหมูนี่
ใช่เป็นหมูตอนแรกนึกว่าเป็นกระต่ายครับอ๋อ
นี่
อ๋อเป็นหมูเนี่ยเขามีหัวหมูอยู่
เนี่ยตัวที่บอลได้คืออันนี้ยังไงครับ
ตัวนี้ขยับได้ซ้ายขวา
อ้าวขยับขึ้นลงไม่ได้เหรอ
นี่ครับขยับได้แค่ซ้ายขวาครับนี่
อ๋อแล้วแต่ตัวด้วยอ่ะ
อ๋ออีคิวขยับได้หมดเลยเหรอ
ใช่ครับดูขอคิว
ขยับได้ 360 องศา
เนี่ย 360องศาขึ้นลงได้หมดเลยแสดงว่ามันแล้วแต่ตัวด้วยครับอันนี้ก็คือตัวของเลบอนครับเลบอนเป็นหมูตัวต่อไปครับ
โอเค
ชึบ
นี่ อุ้ย
มาครับมาดูว่าผมจะได้ตัวอะไรครับ เฮ้ย
ตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ย ได้ตัวที่อยากได้
ใช่หรอ
ได้ตัวที่อยากได้นี่ครับ
เฮ้ยเหมือนเสือเลย
แต่ว่าตัวนี
นี่สุนัขจิ้งจอกตัวนี้แหละมั้ง
้ตากลิ้งไม่ได้แต่ว่าตามีเป็นแบบว่าประกายอะครับ
อืม
ตัวนี้ตากลิ้งไม่ได้เฮ้ยแต่ผมชอบตัวนี้อะหน้าตาก็น่ารักแต่ว่าตากลิ้งไม่ได้ตัวนี้3กล่องที่เหลือเราก็ไม่รู้ว่าจะมีตัวแบบไหนแบบอีกหรือเปล่าเนาะเรบอน
อ่าใช่
อ่ะโอเคครับ
แต่ว่ามันก็ดีนะก็คือปกติมีหกกล่องถ้าไม่ได้ secret เราก็ได้ครบทุกตัวเลยใช่ไหมแต่นี่มันมีแปดตัวแสดงว่ามันก็ทำให้เราลุ้นทุกตัวเลย
ใช่ครับ ก็คือ ถึงเราจะซื้อยกบล็อกมาก็ไม่ใช่ว่าเราจะได้ทุกตัวไง
เออว่ะ
อ่า เพราะว่าแบบนี้ดีกว่าเนาะ
แล้ว มีแพนด้าเลบอน
อืม อ๋อเอ้ย
คุณอาจจะไม่ได้มีแพนด้า
3กล่องสุดท้ายครับเลบอนเอาวันไหน
โอ้โหเอาอันนี้เลยครับบุกจริงอันเนี้ย
มา
โอเคครับโอ้โหด
คือบุบูทุกกล่องยังไม่ได้
ดิ
secret สักกล่องเลยเนี่ย
โอ้โหกล่องขาดเลยครับ โอ้ดึงยากๆแบบนี้ ปึ๊บ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยตัวที่พ่ออยากได้สีเขียว
เฮ้ย สีเขียว
อุ้ย
ไดโนเสาร์
เฮ้ยไดโนเสาร์ดูด้านหลังดิครับโอ้โหสียังสวยเฮ้ยตัวนี้เหมือนจะขยับตาไม่ได้นะ
เฮ้ย เท่อะ ผมเริ่มชอบแล้วตัวที่มันขยับตาไม่ได้อะเพราะว่าดวงตาเขาดูแบบเป็นประกายไม่ใช่ขาวดำธรรมดา
นี่ครับ
อ๋อ
ด้านหลังมีขีดๆด้วย
แล้วก็อย่างหนึ่งลืมให้ดูครับก็คือทุกตัวเขาจะมีสายห้อยมาให้ด้วยของเลบอนสีชมพูนี้เชือกก็เป็นสีชมพูครับ
อ๋อเชือกจะสีตามตัวมันเนาะ
ใช่ครับแต่ว่าตัวจิ้งจอกขอคิวเชือกก็เป็นสีเหลืองนะแล้วแต่ตัวครับ
โอเคครับ
สองกล่องสุดท้าย <laughs> โดน
กระแทกปาก
เต็มปากเลย
นี่เอากล่องนี้แล้วกันนี่กล่องไม่บุบหยิบอย่างง่ายครับ
บุบบุบบู
ปึ๊บเฮ้ย
เฮ้ยตัวหน้ากล่องเลย
ได้ตัวหน้ากล่อง เฮ้ยได้ตัวหูใหญ่ครับ
เพราะว่าตัวนี้น่ารักเนี่ยมันมีหูด้วย
หูมันดูเปรียบกับตัวอื่นตัวนี้ตัวใหญ่สุดเลยอ่ะนี่การ์ดเขาครับ
เฮ้ย
กล่องนี้เนี่ยถ้าไม่ใช่หมีแพนด้าก็คือช้างหรือไม่ก็ตัวสีขาวๆที่หน้ามึนๆอันนี้ครับ
อ๋อก็คือสามนี้หรือไม่ก็ secret แต่พอบอกไว้เลยนะว่าสามตัวที่เหลือเนี่ยน่ารักหมดนะดูจากรูปแต่บอลอยากได้หมีแพนด้าเนาะ
ใช่ใช่ เปิดแบบนี้ครับ ผมว่าไม่น่าได้ครับหมีแพนด้า
ขอจับหน่อย
เล่นตัวมาก เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ตัวอะไรอ่ะมีแพนด้า
หมีแพนด้าไง
ตาหมุนได้360 องศาเลยครับนี่
เฮ้ยเฮ้ยตัวนี้เอ้ยตัวนี้แบบดีอ่ะเป็นตัวที่เลบอนอยากได้แบบตาหมุนได้ด้วยอ่ะ
น่ารักดีเนาะ
อุ้ยสวยอ่ะ
แล้ว เลบอนสมหวังครับวันนี้โอ้โห
อืมแต่พ่ออยากได้หมูเด้งอ่ะ
หมูเด้ง
อืม
ไหนหมูเด้งไม่มีนะ
อ๋อไม่มีเหรอ
นี่เป็นการ์ดหมีแพนด้าหลังจากที่เปิดมาแบบน่ารักทุกตัวเลยเนาะเลบอน
ใช่ครับไม่มีตัวไหนไม่น่ารัก
แต่ว่าอันเนี้ยเราเปิดแบบยกบล็อกก็จริงแต่ก็ยังมีอีก2ตัวที่เรายังไม่ได้นะคือช้างกับตัวสีขาวนะที่เหมือนคล้ายๆกระต่ายอ่ะตัวที่คิวชอบที่สุดคือตอนแรกอยากได้ตัวนี้แต่พอดูไปดูมานะไอตัวไดโนเสาร์ก็น่ารักเอาจริงก็คือชอบตัวนี้สุดครับนี่
อืม ตัวหน้ากล่อง
ใช่หูตั้งๆแบบนี้แล้วก็แพนด้าเลบอนกับตัวนี้รองลงมาและเลบอนตัวไหนชอบมากสุดครับ
ตัวนี้ครับ
อ๋อทุกคนชอบตัวหน้ากล่องซะส่วนใหญ่ใช่ไหมเพราะว่ามันมีหูที่ยาวๆใช่ไหมครับ
อ๋อ มันดูโดดเด่นอะ
มันตัวใหญ่แล้วมันมีแก้มที่ติดอะไรมาก็ไม่รู้
อ๋อ
อืม
แก้แบบเขินไงน่ารักน่ารัก
จริงๆพ่อชอบสีเขียวไงแต่ว่าดูจากตัวแล้วดูไปดูมาตัวหน้ากล่องน่ารักสุดละ
คือถ้าสีเขียวอ่ะมันออกเขียวมากกว่านี้อันนี้มันออกแบบเขียวเข้มไปหน่อยถ้ามันเขียวแบบเขียวอ่อนๆกว่านี้ไอคิวก็ชอบสีเขียวนะแต่เขียวนี่มันเข้มไปนิดนึง
อันนั้นหมูเด้งใช่ไหม อันนี้หมูเด้งอันนี้หมูเด้งอันนี้หมูเด้ง
อันนี้ครับ อันนี้ครับ อันนี้ครับ
หูเด้ง
หูเด้งอ๋อนี่มันแบบว่าเด้งได้ขยับได้อยากให้เราเปิดกล่องจุ่มไหนก็คอมเมนต์มาได้เนาะเลวอน
ครับเดี๋ยวจะจัดให้
แต่ว่าจัดอะไรเราต้องไปขอป๋าก่อน
อืมอย่าจัดบ่อยเลย
จัดอย่างเดียวเลยคนนี้
ผมยิ่งจัดผมยิ่งซุดผมยิ่งซุดเนี่ย แล้วมาอ้างว่า FC ขอมาผมไปอ่านคอมเมนต์ไม่เห็นมีใครขอเลย
จะจัดอย่างเดียว ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้กับพวกเราด้วยนะครับแล้วก็แบบใครยังไม่ได้คอมเมนต์บอกว่าชอบตัวไหนก็คอมเมนต์ด้วยนะครับคลิปนี้เราก็ขอไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายนี่น่ารักมากนี่